สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรในเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์โสพลนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องมีเวลาสงบใจอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้าก่อน แล้วหยุดเทปไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเปิด ฟัง เฝ้าเดี่ยวในวันนี้ด้วยกันครับ พี่น้องครับผมหยุดเทปไว้ได้ไม่นานนะครับเทปจะได้ไม่ยืดยาวนักนะครับ พี่น้องครับปัญญาจารย์เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยปัญญาจารย์ได้ชี้ชวนครับให้เราระวังที่จะยึดความถูกต้องและความปรารถนาที่ทุกคนจะต้องทำให้ถูกต้อง จนทำให้พวกที่ทำผิดเนี่ยโดนลงโทษหรือเกิดความเสียหายนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับเราจากคนเหล่านั้นได้เมื่อเขารู้สึกโกรธเคืองเรานะครับในขณะเดียวกันครับก็มีคนอธรรมครับที่ทำความชั่วแล้วก็ชีวิตก็ยืนยาว ปัญญาจารย์สังเกตเห็นคนสองกลุ่มนี้ ก็เลย ได้เตือนสตินะครับนะว่าเราอย่าชอบธรรมจนเกินไปหรืออย่าอธรรมจนเกินไป สำหรับคนที่อธรรมนะครับก็ต้องคิดครับว่าต้องหยุดทำชั่วเพราะอาจจะพลาดจนถูกจับหรือถูกคนอื่น มาเล่นงานกับเอาชีวิตของเขาได้การทำให้เกิดความถูกต้องจึงต้องใช้ปัญญาครับเพื่อเราจะไม่ร่วมทำบาปแต่ก็รอบคอบครับที่เราเองจะปลอดภัยด้วยปัญญาจารย์ชี้ว่าคนที่เกรงกลัวพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยให้เขาพ้นจากสองเรื่องนี้ พี่น้องครับวันนี้เรามาดูกันต่อนะครับปัญญาจารย์บทที่เจ็ดข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบสอง ในโลกนี้ครับไม่มีสักคนที่ดีพร้อม ซึ่งช่วยสอนเราครับว่าเราอย่าคาดหวังจากคนอื่นเพราะเราเองก็ไม่ได้ดีพร้อมนะครับ เนื้อความของปัญญาจารย์บทที่เจ็ดข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบสองมีเนื้อความดังนี้ครับ ปัญญาจารย์ให้กำลังแก่คนมีปัญญา มากกว่าผู้ครอบครองสิบคนที่อยู่ในเมือง แน่ทีเดียว ไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินโลก ที่ทำแต่ความดีและไม่เคยทำบาปเลย อย่าสนใจฟังทุกถ้อยคำที่คนกล่าว เพื่อเจ้าจะไม่ได้ยินทาสของเจ้าแช่งด่าเจ้า เพราะเจ้าก็รู้อยู่แก่ใจของเจ้าว่า ตัวเจ้าเองได้แช่งด่าคนอื่นหลายครั้งเหมือนกัน พี่น้องครับ ปัญญาจารย์เห็นคุณค่าของปัญญามากครับ โดยท่านได้กล่าวว่าปัญญานั้นให้กำลังแก่คนที่มีปัญญา มากกว่า ผู้ครอบครองสิบคนที่อยู่ในเมือง หรือในตำแหน่งที่มีอำนาจนะครับ พี่น้องครับหลายปีมาแล้วนะครับ มีบริษัทชื่อดังระดับโลกวางกลยุทธ์ให้คนเก่งๆในบริษัทของเขาเนี่ย ไม่ต้องมาทำงานที่สำนักงาน แต่อยู่ที่บ้านครับ และก็ใช้ความคิดเสนอผลิตภัณฑ์ที่จะออกมาวางจำหน่ายได้ เรียกว่าโครงการที่เป็นแชมเปี้ยน ในที่สุดครับ ก็พวกเขาก็มีการเสนอผลิตภัณฑ์มาแข่งขันกัน และก็เข้าตากรรมการหลายผลิตภัณฑ์ครับ และหนึ่งในผลิตภัณฑ์นั้นได้ผลิตออกมาจำหน่ายไปทั่วโลก เป็นกระดาษโน้ตใบเล็กๆครับ ที่มีแถบกาวที่ติด นะครับ อยู่ด้านหลัง แล้วก็สามารถดึงออกได้ แล้วก็ติดใหม่ได้เป็นจำนวนหลายหลายครั้งทีเดียวครับ โดยกาวไม่ได้เสียคุณภาพไป โอ้โห ยอดจำหน่ายนั้นพุ่งเลยครับ พี่น้องครับเราจะเห็นครับว่ามีนักคิดเพียงหนึ่งหรือไม่กี่คนครับ ในแต่ละครั้งที่นำเสนอทางออกของปัญหา และเกิดผลดีเกิดขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะความคิดที่ดีและก็ถูกต้องชอบธรรม นี่เป็นสิ่งที่โลกต้องการมากครับ ซึ่ง ไม่จำเป็นครับว่าคนเหล่านั้น ที่คิดเก่งเนี่ย น่าจะต้องอยู่ในตำแหน่ง หรือเป็นเจ้าหน้าที่ของเมืองนั้นนะครับ ขณะที่โยเซฟติดคุกเนี่ยปัญญาที่พระเจ้าให้ท่านช่วยอียิปต์และโลก ที่จะพบการกันดารอาหารเจ็ดปี หลังจากความอุดมสมบูรณ์ก่อนเจ็ดปี ให้พ้นการอดอยาก ล้มตายได้มากมายทีเดียวครับ เพราะปัญญาของพระเจ้าที่ประทานความรอดทางพระเยซูคริสต์ก็พระบุตรของพระเจ้าที่มาบังเกิด และยอมสิ้นพระชนม์ไถ่บาปเราก็เช่นเดียวกันครับ ถือเป็นปัญญาที่ช่วยคนรอด และก็ช่วยให้ เกิดสิ่งดีที่มีอิทธิพลต่อโลกมากที่สุด ก่อให้เกิดความชอบธรรมและก็ความดีไปทั่วโลกครับ พี่น้องครับปัญญาจารย์จึงได้หนุนใจครับว่าปัญญาที่ดีนั้น ให้ผลดี นะครับ มากกว่าคนที่อยู่ในอำนาจ สิบคนด้วยกัน พี่น้องครับปัญญาจารย์ยังสังเกตต่อไปครับเห็นว่าพระเจ้านั้นทรงสร้างมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ แต่บาปได้ทำให้มนุษย์ไม่สมบูรณ์แบบ โดยกล่าวว่าแน่ทีเดียวไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินโลกที่ทำแต่ความดีและไม่เคยทำบาปเลย ปัญญาจารย์ได้สะท้อนคำตอบและทางออกของปัญหาความชอบธรรมที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อคนที่รักความชอบธรรมครับโดยย้ำกับเราว่าให้ใช้สติปัญญาเพื่อช่วยให้ความชอบธรรมนั้นสำเร็จได้เพราะสติปัญญานั้นจะให้วิธีการที่ช่วยคนที่รักความชอบธรรมให้ทำงานได้สำเร็จและตัวเขาเองก็ปลอดภัยด้วย ส่วนคนคนอธรรมนะครับเขาเป็นคนที่ไร้ปัญญาครับ ที่จะคิดในทางที่ดีๆนะครับไม่ช้าก็เร็วครับเขาจะพบจุดจบหรือแม้เขามีชีวิตอยู่เขาก็ไม่มีสันติสุขในชีวิตในโลกนี้หรอกครับ ดังนั้นท่านจึง ชี้ว่าหากเราเข้าใจว่าไม่มีสักคนที่ชอบธรรมสมบูรณ์แบบที่มีแต่ความดีและไม่เคยทำบาป หากเราจะให้ทุกคนชอบธรรมหมดเราคงต้องทำลายคนทั้งโลกและรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะครับดังนั้นอาจต้องใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาใดๆของคนและก็สังคมให้อยู่ด้วยกันได้ครับหากสังคมเลือกเฟ้นคนที่ดีและมีสติปัญญาที่ดี ที่สุดเท่าที่จะหาได้ในเวลานั้นขึ้นมาเป็นผู้ปกครองบ้านเมือง บ้านเมืองก็จะเจริญและก็อยู่เย็นเป็นสุขครับ แต่ท่านใช้คำอธิบายที่ผ่อนคลายและก็ขำๆให้เข้าใจง่ายครับปัญญาจารย์ใช้คำว่าอย่าสนใจฟังทุกถ้อยคำที่คนกล่าวเพื่อเจ้าจะไม่ได้ยินทาสของเจ้าแช่งด่าเจ้า พูดแบบนี้เป็นการพูดประชดประชันนะครับเพราะจริงๆแล้วคนที่เป็นทาสของนายนั่นแหละครับที่เห็นข้อบกพร่องของนายมากที่สุดและจะมีบางคนครับที่แอบเอานายไปนินทาให้คนอื่นฟังหรือว่าลามเรื่องราวหลุดออกไปนอกบ้านนอกบริษัทนอกประเทศเพราะคำนินทานั้นเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าห้ามยากครับเพราะว่า ปัญญาจารย์บอกว่าเพราะเจ้าก็รู้อยู่แก่ใจเจ้าเองว่าตัวเจ้าเองก็ได้แช่งด่าคนอื่นหลายครั้งเหมือนกัน จริงครับนายก็ได้แช่งด่าทาสหรือคนที่เป็นนายเหนือตนเองด้วยเหมือนกัน นี่เป็นคำอธิบายที่น่าขำขันนะครับแต่เป็นความจริงครับและชี้ให้เราเห็นว่าเราทุกคนล้วนผิดพลาดทำบาปครับดังนั้นในสังคมที่ผิดบาปการดำเนินชีวิตที่ดีของเรานั้นเป็นสิ่งที่สังคมต้องการอย่างยิ่งครับ แต่อย่าดึงแต่อย่าตึงจนเกินอันตรายจนเกินไปครับเพราะเกิดอันตรายกับเราได้โดยไม่จำเป็น เพราะเราจะมีเรื่องทะเลาะกับคนอื่นได้เสมอทุกเวลาเลยครับและอย่าเลวจนทั้งคนเกลียดชังครับและทำร้ายจนเราถึงแก่ความตายได้ แต่คนที่รู้จักและยำเกรงพระเจ้าเขาจะพยายามทำความดีต่อเนื่องไปเสมอๆครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นและต้องการครับที่จะมีความดี ส่งออกมาในโลกนี้เสมอๆสติปัญญาของพระเจ้าจะทำให้เขาแก้ไขปัญหาทุกๆปัญหาได้และเขาเองก็จะสามารถใช้วิธีของพระเจ้าแก้ปัญหาของตัวเขาเองแล้วก็ของคนอื่นๆโดยหนุนใจให้พึ่งพระเจ้าซึ่งพระเจ้าจะทรงนำเขาให้มีทางออกได้เสมอ พระวิญญาณแห่งปัญญาของพระเจ้าครับจะสอนและก็นำคริสเตียน ก่อให้เกิดผลดีในวงกว้างได้อย่าอาศัยกำลังของเราเท่านั้นครับแต่จงพึ่งพระเจ้าในการแก้ไขปัญหาทุกปัญหาเสมอๆครับขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องเป็นคนที่จะตั้งใจในการดำเนินชีวิตที่ดีและเป็นพระพรมากเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน โอพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าปัญญาจารย์บอกถึงความจริงที่ไม่มีใครเป็นคนที่ดีพร้อมสักคนเดียวโดยเหตุนี้พระเยซูคริสต์เจ้าจึงต้องเสด็จมาตายไถ่บาปเราเพื่อฟื้นฟูชีวิตของเราขึ้นใหม่และให้เรากลายเป็นคนที่จะมีพระพรที่ดีของพระเจ้าทำความดีเสมอๆและยังให้เรามีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อให้สิ่งต่างๆได้รับการแก้ไขและได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าได้ขอพระเจ้าโปรดสอนและฝึกพวกเราด้วยเถิดให้เราเป็นคนนั้นที่จะมีพระพรไปถึงคนอื่นๆด้วยพระคุณที่พระเจ้าทรงสอนเราและฝึกเราเราทูลขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องให้เป็นคนนั้นที่พระเจ้าจะทรงใช้ให้เกิดผลมากมายต่อไปได้ครับ พบกันใหม่วัน จันทร์นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรสวัสดีครับ